Daily Hug สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ
ไข่มุกไข่มุกได้ดูช่อง Daily Hugs ยัง
ดูแล้วสนุกมากเลย
และแพตตี้อ่ะ
ดูเหมือนกัน โคตรสนุกเลย นี่นี่พวกเธอรู้ไหม ว่าวันนี้มีเด็กใหม่มาด้วยแหละ เราได้ยินคุณครูคุยกันในห้องพักครู จริงเหรอ อยากเห็นไวๆจัง ผู้หญิงผู้ชายน่ะย้ายเข้ามากลางเทอมแบบนี้ต้องรวยแน่ๆเลย
เฮ้ออยากเจอนักเรียนใหม่ไวๆจัง
อ้าวเด็กๆเด็กๆเด็กๆเงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับนักเรียนอ่าวันนี้นะฮะครูมีนักเรียนใหม่จะมาเรียนกับเราด้วยตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมอ่าเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนใหม่เข้ามาเลยเชิญเลยครับลูกมา อ่าสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนุธรรมกันทวงศ์ชื่อเคนชินครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นั่นก็คือนักเรียนใหม่เพื่อนใหม่ของเราเด็กชายธนุธรรมเขาได้ทุนเรียนดีนะลูกนะวันนี้เขาจะมาเรียนกับเราด้วยนะครับดีใจไหมครับ
ดีใจ
อ่าโอเคฝากดูแลเพื่อนด้วยนะครับโอเคไหมครับโอเคอ่ะธนุธรรมไปหาที่นั่งได้เลยลูกไป
นี่นาวามายวิน ทุนการศึกษาของเรา มีแต่เรียนดีแต่ยากจนนะ
อืม ใช่ใช่เด็กจนนี่นา เป็นชินหาอะไรแถวนั้นเหรอ
เพื่อนสามคนนั้นดิแกล้งเพื่อนใหม่อีกแล้ว
ใช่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 
เตี่ย
นี่นาวา ถ้าเคนชินเข้ามา ให้เอากระดาษปาหัวมาเลยนะ เดี๋ยวเราจับให้นายเอง
จัดไป เจ็บเจ็บ
บ้าเอ้ย
ตบน้ำหน้าจะทำคนอื่นแต่โดนเอง ถึงเขาจะจนแต่เขาก็เป็นเพื่อนของพวกเรานะ
ครับนักเรียนเนื่องจากสัปดาห์หน้าจะเป็นวันภาษาไทยครูมีการบ้านให้พวกเราทำไปวาดรูปเกี่ยวกับวรรณคดีไทยมานะครับอย่าลืมว่าต้องส่งครูนะครับส่งวันจันทร์นี้เนาะแล้วส่งครูด้วยนะครับก็เราจะมีคะแนนเก็บโอเคไหมครับ โอเคไหมครับโอเคนะอย่าลืมส่งครูนะโอเค
นี่นาวา เราวาดไม่เป็นช่วยวาดให้เราหน่อยสิ
ขนาดเรายังเอาตัวเองไม่รอดเลย ไม่รู้ว่าจะวาดรูปอะไร
<sighs> ช่วยหน่อยก็ไม่ได้
นี่แพตตี้ แพตตี้จะวาดรูปอะไรเหรอ
ยังไม่รู้เลย แล้ววาดรูปไม่เก่งด้วย สงสัยต้องให้ไข่มุกสอนแล้วล่ะ ได้สิ เราถนัดวาดรูปอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะสอนเคล็ดลับให้นะ
จริงเหรอ
จริงสิ งั้นวันเสาร์มาวาดรูปที่บ้านเรานะ เดี๋ยวเราจะสอนให้ทุกคนเลย
ได้อยู่แล้ว
ว่าแต่เคนชินไปด้วยกันไหม
อืม เราก็อยากไปอยู่ แต่เราต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน เราคงไปไม่ได้หรอก ว้าเสียดายเลยอดสนุกด้วยกัน จะเอารูปไหนไปส่งครูดีนะ เลือกไม่ถูกเลย เดี๋ยวให้จ๊ะจ๋าช่วยเลือกดีกว่า
ดูสิ ฉันไประบายสีเพิ่มเติมมาสวยไหม
สวยนะ
ว้าว ไข่มุกสวยจังเลย สมเป็นแชมป์รอบโลกของห้องเราเลย เราก็ไประบายสีเพิ่มเติมมาเหมือนกัน แต่ว่าเละเลย
ของเราหลังจากกลับบ้านไข่มุกมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ไหนแค่นั้น
ไม่รู้ว่าพวกผู้ชายจะวาดรูปเป็นยังไงกันบ้างนะ
โทมัส มายวิน วาดรูปเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยสบายมาก
เนี่ยทำตั้งห้าหกชั่วโมง ได้แค่เนี้ย ไม่ถนัดเลยจริงๆ ไอ้วาดรูปเนี่ย
ดูสิ นี่มันรูปตัวอะไรเนี่ย
อย่าพูดมากนะ ไปหาอะไรกินกันไป งานงอกหกชั่วโมงของฉัน จะเอาที่ไหนไปส่งครูล่ะเนี่ย
มีอะไรกันหรือเปล่า โทมัสน่ะสิทำน้ำหกใส่รูปตัวเองไม่มีงานส่งครูแล้ว เอาอย่างนี้ละกัน เราวาดมาสองรูป เราแบ่งให้หนึ่งรูป อย่าบอกใครนะ
จริงเหรอเคนชิน ขนาดเราแกล้งนาย นายยังมีน้ำใจกับเรา
ไม่เป็นไรหรอก เราอยู่ห้องเดียวกัน ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน ไป